สวัสดีครับ ผม IZE Used Car ครับผม วันนี้ขอนำเสนอรถใช้งานยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับ ที่อยู่คู่คนไทยมาตลอดกาลนะครับผม กับ Toyota Altis ความพิเศษคือ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับ เครื่อง 1.8 ตัว G มือเดียวป้ายแดงออกห้าง น้ำมันล้วน เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันกันนะครับ รถเป็นรถสีบรอนซ์ทองเดิมโรงงานหรือสีน้ำตาลนะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ วันนี้เรามารีวิวท่ามกลางสายฝนเลยนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนให้ดูนะครับ โดยรวมสวยงามนะครับ สีสันสวยงาม มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อย ไม่มีแผลฉกรรจ์ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกหนักคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ นี่นะครับ สีโดยรวมยังสวยขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยนะครับ ผมทำสปาภายในสปาห้องเครื่อง ภายในหุ้มเบาะหนังให้ใหม่ด้วยนะครับ ผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี เปลี่ยนลื่นไม่มีกระตุกนะครับ ขับขี่ทางไกลไร้ปัญหาความร้อน แอร์เย็นฉ่ำภาษีไม่ขาด รถโดยรวมสมบูรณ์ 95% ขึ้น เอาไว้ใช้งานได้เลย มีเล็กๆน้อยๆก็คือแค่สีสันทั่วไปนะครับผม นี่นะครับ โดยรวมยังสวยนะครับสำหรับรถออติสคันนี้ อะไหล่หาง่ายนะครับผม อะไหล่ถูก มีอะไหล่เทียบหลายยี่ห้อนะครับผม อย่างลูกหมากก็มี 4-5 ยี่ห้อให้ท่านเลือกนะครับ นี่นะครับ รถบ้านแท้ๆไม่เคยเป็นแท็กซี่แน่นอนนะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายใน ภายในเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ แต่เราทำเบาะให้ใหม่นะครับ เนื่องจากเบาะเก่ามีรอยแตกลายงา หุ้มให้ใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ตกแต่ง ลายไม้จากโรงงาน มีม่านหลังจากโรงงานนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องมาดูข้างหน้านะครับ นี่นะครับ ตกแต่งลายไม้โรงงานกระจกข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านี่นะครับ เกียร์ เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับ มีระบบ ลื่นไถลนะครับผม นี่นะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับ คู่หน้าแอร์แบ็กวิทยุเดิมโรงงานไมล์200,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับ นิ่มเงียบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับผม นี่นะครับ เครื่องเป็นเครื่องหัวฉีดเดิมโรงงานเกียร์ออโต้เดิมโรงงานทุกอย่างสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับเม็ดโอเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ อันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนิ่มเงียบนะครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ไม่มีไอนะครับผม นี่นะครับ ดึงดูไม่มีไอ น้ำมันเครื่องไม่มีกระเด็นนะครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ไม่ผิดหวัง เดี๋ยวเราไปดูในหลุมของส่วนอะไหล่ด้านท้ายกันนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม เจ้าของดูแลอย่างดีนะครับผม service ถึงนะครับ ฝากระโปรงบางเดิมโรงงานนะครับ ทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับ หลุมอะไหล่สวยนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับผม ทุกอย่างล้ออะไหล่แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับผม กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับ คิดต่างจังหวัดคิดค่าส่งตามระยะทางหรือแล้วแต่ตกลงนะครับ ราคาเปิดให้เลยนะครับแสนต้นๆเท่านั้น หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ